เห็นหมดแล้ว มันถ่ายลงไอจีไปหมดแล้วทั้งรอยสักทั้งเสื้อ
โอ้หน่อย
ลงนานแล้ว
ไม่รู้อันอันนี้
ไลฟ์แล้ว
อันนี้เกินความถ่ายรูปมือ
เห็นเลย
พูดอะไรอยู่เขาไลฟ์อยู่
ทำไมมันตั้งไม่ได้วะ
การทำอะไร
ไลฟ์อยู่
เออรู้
การการของขวัญโทรศัพท์เลย
อ่าได้ละ
กันไลฟ์
อ้าว พี่ถาไลน์มาบอกว่าไลฟ์ไม่ได้นะครับ
ไลฟ์
มีคนว่าครับทุกคน
โอ้ ฟ้องชาวเน็ตเหรอ กันฟ้องชาวเน็ต
พี่นุชชี่มานี่เร็ว
อุ้ย
โอ้ยขอโทษขอโทษ
อุ้ย นี่จริงเอาเนี้ย
ได้ครับ
มาเป็นถ่ายได้แล้วค่ะ
พี่นุชชี่เข้าใจว่าคุยโทรศัพท์
จริงเหรอ
เออเขาถามว่าใครเขาถามว่าใครมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อ๋อเหรอ โอเคทุกคน
ไลฟ์
เป็นปีศาจ
ไม่มีไม่มีใครดูรีสายมานี่เรา
ทำไมอ่ะ
มาทักทายก่อนเนี่ยโอ้สามหมื่นสอง
เออคนอยากคุยกับ
ขอดูก่อนขอดูก่อน
เร็ว
ดูก่อน
ว่าไง
ไม่ใช่เหรออ่าไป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 
อะไรคะ แล้วทำไมหน้าฉันกลายเป็นแบบนี้ทำไมเธอต้องปรับฟิลเตอร์เป็นแบบนี้
มีมีมี
อ่ะ
ทักทายเร็ว
อะไรคะแมวนี่คนนี้เป็นแมวมากเลยเล่นอ่ะ
เออ
เอาไปฆ่าใครได้คะ
โอเคครับทุกคนไปถ่ายต่อแล้ว